ป๊าดติโท
อันนี้ทำจากการล้าน
โอ้ยนี่การล้านพี่น้อง
การล้านแข็งไอ้นิ่มบ่มีหักครับ
อืมบ่มีฮักเนาะอ่ะพี่แอดพาไปเบิ่งต่อบัดนี้มีดวงใดอีกเนี่ยโอ้ยหลายแห่งจนล่มสนั่นพันเบิด <laughs> โอ้ยโรงงานวาวเด้อพี่น้องอยู่นี่นี่
ไอ้ตรงกลาง
พี่เต็มเบิดตัวนี้โอ้เดี๋ยวถ้ามือร่มจังสิมารีวิวปล่อยให้เบิ่งเนาะพี่แอดเนาะ
อ่าเดี๋ยวมื้อนี้มันบ่มีลมลมสงัดเลยเนี่ย
อืม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งโกดังวาวพี่แอดครับผม หลังจากที่ผลิตมาเตรียมลงแข่งเนาะพี่น้องมื้อนี้มีมาเบิ่งว่ามีใส่ได้แน่พี่น้องมีทุกใส่เลยเพิ่นกำลังเตรียมโอ้มีลูกศิษย์ปุ่นลูกศิษย์มาเฮ็ดธนูนำโอ้กี่เบิดเป็นไดธนูนั่น
ดังดัง
ดังดีบ่เดี๋ยวจะลองใส่แกงให้เบิ่งเด้อโอ้ยเบิ่งวาวพุ่นโพดโพดโพดมาคักแต่มีทั้งหางทั้งอีกุดตัวนี้ปาติโถดวงใหญ่ก็มีตัวนี้เบิ่งแต่ละขนาดแล้วครับโอ้ยผลิตขายพร้อมเด้อพี่น้องนี่ธนูก็มีขายมีทุกใส่วาวเพิ่นก็ได้พี่เจ้าสั่นเออ
นิดหน่อยมันมาเฮียนเฮ็ดสโนเฮ็ดวาวนำ
โอ้
บ่ได้ไปโรงเรียนนะ
<laughs> ใส่เพียดตัวนี้ใส่จุฬานี่ดวงแหลกใส่มาเบิ่งดูเพียดอ๋อตัวนี้ขนาดเท่าไรเพียดนี่
อันนี้ประมาณเมตรยี่สิบเมตรเมตรยี่สิบ
โอ้โอ้จุฬานี่อีกุดบ่นี่
แล้วแต่มักใส่หางก็ได้
ใส่หางก็ได้แต่ว่าเจ้าเจ้าเฮ็ดนี่เฮ็ดเป็นอีกุดบ่
อ่า
โอ้เดี๋ยวถามถามมือร่มมันสิปล่อยโซ่เนาะ
อันนี้ อันนี้ทำจากไม้ไผ่
ทำจากไม้ไผ่
ไม้ไผ่บ่ค่อยดีดอกถ้าเจอลมแรงๆก็หัก
อืม
ไม้ไผ่
อ่าใส่ดวงต่อไปดูเพียดบัด
อันดวงนี้อัน
ดวงนี่จะได้คือขาดแหละ
มันแซวขาด
โอ้มันเซลขาดตอนทดสอบเนาะ
มัน เล็กน้อยมันโยนบ่เป็นนะมัน
อืม
เฮาว่าสัตว์สัตว์มันก็สัตว์โลด
<laughs> โอ้นี่ดวงที่สองขนาดเท่าไรเพียดดวงที่สองนี่
ดวงนี้น่าจะสองเมตรสี่สิบสองเมตรห้า
โอ้ยเบิ่งปีกเพิ่นพูนเบิ่งปีกเพิ่น
น่าจะสองเมตรสี่สิบถ้าจำบ่ผิดเด้อ้
โอ
อันนี้ก็ไม้ไผ่
สองเมตรยี่สิบห้า
นี่ก็ไม่ไพ่บ่นี่
ไม้ไผ่ครับ
อาด
ไม้ไผ่
ใส่ให้ไหลดวงใหญ่เพียดอ๊าดติโทดวงนี่พี่น้อง
นี่
โพดเรืออีดีดวงนี่อ๊าดติโท
อันนี้ทำจากการล้าน
โอ้ยนี่การล้านพี่น้อง
การล้านแข็งไอ้นิ่มบ่มีหักครับ
อืมบ่มีหักเนาะเพราะว่าดวงใหญ่นี่ถือล่มนี่อยากหักได้ส่วนมากเนาะพูนบ่มีหักทดสอบไปเบิ่งแล้ว
แต่ว่าดูมันเอาจากไม้ไผ่เพราะว่าการล่ามันหายาก
โอ้
ต้องไปเอาอยู่ในปราสาท
<laughs>
มันใหญ่บ่ทันเดียวนี่
โอ้คนล่าหลาย
คนละ
สูตรเด็ดเนาะการลานเนาะ
ก็เลยเอาไม้ไผ่มาเฮ็ดลูกมัน
โอ้ดูไม้ไผ่
ลูกกับไม้ไผ่
ตัวนี้ขนาดเท่าไดเพียดนี่ใหญ่สุดบ่นี่
อันนี้สองเมตร สิบเซน
โอ้
มันข่อยใหญ่กว่า
เพราะว่าเอาเอาซ้ำนี่เนาะเพราะว่าคันใหญ่หลายมันก็ดึงยากเนาะ
นิดหน่อยมันแลนมาไว้ดอกเบิ่งแต่
เรียนบ่ไหว หุ่นดวงจิ๋วก็มีอีกนี่อุ้ย อาเพียดพาไปเบิ่งต่อบัดนี่ มีดวงใดอีกเนี่ยโอ้ยหลายแห่งจนล่มสนั่นพันเบิด <laughs> โอ้ยโรงงานวาวเด้อพี่น้องอยู่นี่นี่
ใครต้องการมาเด้อ
ใครต้องการสั่งได้เนาะ
อ่า
ขนาดเท่าไรธนูก็ขายเนาะ
ขาธนูก็ขาย
ปีนี้มีการประกวดธนูนำพี่น้องเดี๋ยวรอชมพี่น้อง
อันนี้จะเป็นทรงเขาเรียกว่าทรงเม็ดข้าวเจ้า
โอ้
มันจะเป็นทรงเม็ดข้าวก็แล้วแต่ผู้มัก
อืม
ลูกก็จะเป็นทรงเดียวกัน
ปาด
แต่สวยงามอีกแบบหนึ่ง เขามองดูได้บางทีลายป่ะมันขึ้นไปแล้วมันงาม
งามเนาะ
มันมันสิงามโดยอัตโนมัติ
อืม
วาวถ้าเอาไว้อยู่นี่ก็มันมีความสวยงาม
เนาะ
เขาจะเขาจะโดดเด่นในเมื่อเขาโตล่ม
เออ
ถ้าเขาโตล่มเขาสิงาม
มาเบิ่งอีกอุ้ยหลายดวงแค่ขนาด
อันนี้ก็การล้าน
อู้นี่การล้านที่เด็ด การล้านนี่แล้ว
พอยยังไงกับข้างขึ้นนี่
ข้างขึ้นข้างกกใหม่
ยะ <laughs> สี่ห้ามือจะได้เอาลง
เออ
นี่ก็
อาติโต
อันนี้การล่าน
โอ้การล้านก็หลายดวงพี่น้องอู้ยพี่เต็มเบิดตัวนี้ โอ้เดี๋ยวถ้ามือร่มจังสิมารีวิวปล่อยให้เบิ่งเนาะเพียดเนาะ
อ่าเดี๋ยวมือนี้มันบ่มีลมลมสงัดเลยแม่
อืม ใส่เพียดให้ลูกน้องโซ่ธนูลูกศิษย์นั่น
ไอ้นะหามมา เอาธนูมาโซ่
โอ้นี่เพียดจัด
นี่
เปิดสอนเด็กน้อยฟรีว่าซั่นเพียด โรงเรียนบ่จักไปแล้วเพราะว่ามาเต็มอยู่เฮือนเพียดพี่ อามแกงโซ่ดูใส่เป็นจังไดเสียงธนูมันสิม่วนอยู่บ่ เนี่ยมันขาดเด้ โอ้มันเอียงเอียงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เออมาแล้ว โอ้ โอ้ย
ไล่ขึ้นไปเลย
เอาให้สุดนี่หน่อยสุด <laughs> เอา
นิดหน่อยมันแกงบ่เป็น
เออ
เห็นบ่
เออเพียรนี่สามารถเฮ็ด
เพราะว่า
ตามสั่งได้เลยเนาะ
อ่าเฮาเฮา
อยากได้ย่านได้เนาะ
เฮาเฮาสิแกงไปเฮาสิฮู้เลยโน้ตมันสิปีนไปฮอดไส
เขามีแต่มือมิกเสียงอันนี้มือมิกธนู สามารถมิกตามที่ลูกค้าต้องการได้พี่น้องขั้นการลั่นนี่แหละพี่น้อง
โอ้
สุดยอดครับผม
การลั่นบ่มีหักอ่อน
เออ
บ่มีหักนิ่มการลั่นมันสิ
เออเดี๋ยวถ้าติดตามเนาะเพียรเนาะ
ครับ
ตอนเดี๋ยวสิปล่อยรีวิวเรื่อยๆฮอดมือประกวดก็จังสิพาไปชมเบิ่ง
เออมีเฮาสิมีไปประกวดอยู่สิพาเด็กน้อยไปประกวด
อืม อืม
ให้เขาได้ไอ้ได้แสดงอ่าฝีมือในที่แบบเฮาบ่อยากทิ่มแบบอนุรักษ์แต่พ่อแต่แม่ที่เพิ่นพาเฮ็ดมา
เออ เนาะ เออ
การการเล่นว่าวเนี่ย ในนิทานในหยังมันก็มีอยู่แหละบ่ว่าแต่ภาคอีสานหรือว่าภาคใดก็มีการเล่นว่าว
เนาะ
แต่ว่า แต่ละภาคก็สิเล่นไปต่างกันบาง
เนาะ
บางภาคก็จุฬาบางภาคก็อย่างภาคอีสานก็อาจจะเป็นว่าวลูกซะมากกว่าก็ทำจากกระดาษปูน
เนาะ เนาะ แม่นแม่น เออไปเจอกันมือลองเนาะเพียรเนาะ
ครับครับผม
อ่ะ
เจอกันคราวหน้าเนาะ
อ่าโอเคไว้พอกันคลิปหน้าครับผม